ช่วงกบจูเนียร์ปี ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านไปแล้วนะคะกับเวทีสัญจรให้ความรู้ด้านการผลิตสารคดี เวทีแรกที่ภาคใต้ โดยมีน้องๆในพื้นที่เดินทางไกลข้ามจังหวัด และฝ่าฟันสถานการณ์อันไม่ปกติในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ มารวมตัวกันมากกว่า สี่ร้อย ชีวิต
เราอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้รุ่นน้องพวกเราต่อ อยากให้เขาเรียนรู้การทำงานทางด้านนี้ แล้วก็ได้เผยแพร่ความรู้ให้กับทุกคนด้วย
งานนี้กบนอกกะลาครบทีมมาพร้อมกับรุ่นพี่กบจูเนียร์ติวเข้มทักษะการผลิตสารคดีให้น้องๆ เพื่อบอกเล่าความพร้อมของประเทศสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเข้มข้นทุกขั้นตอน น้องๆกบจูเนียร์ภาคเหนือเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ พบกับพวกเราได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนับสนุนกระบวนการเรียนรู้โดย